มองย้อนกลับไปเรารู้สึกว่าในความรักที่เกิดขึ้นเราเองมีส่วนไหนที่เป็นส่วนผิดบ้างไหม
ไม่มีส่วนไหนเลยนะ เพราะว่าแกรนอะยอมทุกอย่าง ก็คือเก็บไว้คนเดียว
ค่ะ
เสียใจคนเดียว ไม่ให้เขารู้ ถ้าจะผิด ก็อาจจะผิดที่ตัวเราที่เราเป็นอย่างนี้ก็ได้ ที่เราไม่คุยกับเขาตรงๆ หรือว่าสื่อสารกันตรงๆ
อืม
ความรักก็คือความรักนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าวันหนึ่งรู้สึกว่าฉันสตรองมาก ฉันเข้มแข็งมาก ฉันดีขึ้นเยอะมาก ก็ยังต้องมีพลาดอีก
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปนี้ต้องพูดว่าไม่ใช่คนในวงการแล้วนะฮะ
ตำราเยอะ ค่ะ
เป็นคนนอกวงการ บังเอิญได้เจอกันจากพี่คนนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบมันต้องเหมือนติดต่อกันในเรื่องของการเรื่องของเรื่องผลิตภัณฑ์เหมือนมีไลน์กัน แล้วเขาก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆคุยมาเรื่อยๆก็เลยโอเคได้แบบเรียนรู้กันระยะเวลาประมาณ8 เดือนค่ะ
ความรักที่เราทุ่มเทและก็ถึงขั้นฉันไปขายของที่สยามก็ได้ค่ะ
เรียกว่าเป็นแกรนด์เดอะสตาร์ไปเป็นแม่ค้าขายของ
ใช่ค่ะคือ
คือยืนขายเลยเหรอยืนขายเขาเลยเหรอ
สมัยที่สยามอ่ะยังมีแผงขายนึกออกป่ะคะ
อืม ค่ะ
แผงก็มีแผงเท่านี้เอง เย็นๆก็ต้องเริ่มละ ไปแบบตั้งแผงตั้ง
เดี๋ยวนะแผงนี่คือริมถนนเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่บนฟุตบาทเหรอ
อยู่บนฟุตบาท
ที่มันแน่นๆๆๆกันเนี่ยนะก่อนที่จะมาจัดระเบียบเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เอาแล้วเราเอาอะไรไปขายอะคะตอนนั้น
ตอนนั้นคือหลายอย่างนะ ผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นคนที่เหมือนว่าไม่ได้ฐานะทางบ้านก็คือไม่ได้ดี เราชอบที่เขาเป็นคนดีอะค่ะแกรนเองอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเป็นคนรวยหรืออะไรอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากช่วยเขาแบบเต็มที่มากโอเคเขาอยากจะแบบตั้งตัวใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวทำอันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยรีวิวเพื่อนในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือช่วยเขามาตลอดทุกวันนี้ก็ยังช่วยเขาอยู่
ค่ะ
แ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต่ณวันนั้นก็คือเหมือนกับฝันไปด้วยกันตั้งตัวไปด้วยกันคิดอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่แบบอยากให้เขาแบบมีของที่เราจะเอามาขายเนี่ยก็ต้องไปซื้อจากสำเพ็ง
ลุยไปด้วยกัน หนูก็ไปสำเพ็งเอง
หนูก็ไปสำเพ็ง <laughs> เดี๋ยวนะคือเรื่องเนี้ยพ่อแม่หนูไม่รู้นะ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยแล้วก็พี่เกรซก็ไม่รู้
พี่เกรซก็ไม่รู้
เกรซจะไม่รู้เดี๋ยวจะได้รู้กันจากรายการออนแอร์
ไม่รู้ว่าคบกับคนนี้หรือไม่รู้ว่าเคยไปขายของ
ไม่รู้ว่าเคยไปขายของนี่
พี่ว่ามันก็สนุกดีนะ
มันสนุกนะ
อืม
คือมันก็เหนื่อยแหละค่ะแต่มันก็สนุกแล้วมันใจมันอยากทำอะ
อื
ใจอยากทำให้เขาอะก็เต็มที่มากค่ะตอนนั้น
ม เอาแล้วตอนนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับตื่นเต้นไหมคะเราแบบไปอุ๊ยตายแล้วแกรนใครเขา
หรือผู้คนเดินซื้อของไปมาก็เอ้า
<laughs> ก็มีทักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเต็มที่มากอะค่ะแบบอยากช่วยนั่งพื้นเลือกว่าจะเอากระเป๋าอันไหนมาดีช่วยว่าแบบช่วยทุกอย่าง
อืม ค่ะค่ะ มันมีแรงบันดาลใจแล้วมันสนุกไงในการเดินแบบเดินหน้าไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
สร้างอนาคตไปด้วยกันค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ เราค่อนข้างที่จะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันเหมือนมันสะสมเนาะ
ค่ะ
สะสมแล้วก็ วันหนึ่งทั้งคู่อะค่ะมานั่งคุยกันว่าเอ้ยเรากลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่ารู้
ไอ้คำว่าทัศนคติไม่ตรงกันเช่นอะไรบ้างอะคะ
มันเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนิสัยต่างๆเหมือนว่าเราอยากได้คนที่ แบบนำเราได้เขาไม่สามารถนำเราได้อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็คือพยายามพุชพอเราทำธุรกิจด้วยกันนะคะมันก็จะต้องมีการแบบว่าเฮ้ยวางแผนนู่นนี่เขาคิดไม่เหมือนกันกับเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า กลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันด้วยความที่มันสะสมมาเนาะ
ก็ถือว่าเป็นการเลิกกันแบบสันติ
ดีค่ะดีดีทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันก็ยังมีอะไรยังช่วยเหลือกันคือทุกวันนี้ เขาแบบ เจริญรุ่งเรืองมากธุรกิจแบบนู่นนี่เต็มไปหมดก็ได้ connection จากตัวแกรนที่เหมือนว่าจากเพื่อนในวงการอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาไปต่อยอดจนตอนนี้มีธุรกิจอันนู้นอันนี้ตอนนี้ก็คือ
อืม
แซงแกรนไปแล้วอะค่ะก็ดีใจกับเขาดีใจกับเขาค่ะ
แต่แล้วไปขายของแบบนั้นคนไม่เดินไปเดินมาแล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวขาวมากผ่องมาก
ครับผม
<laughs> อยู่ในแผงแผงหนึ่ง
ต่อให้มืดสลัวเพียงใดแผงนี้ก็สว่าง
ถูกต้อง
เหมือนมีสปอตไลท์อ่ะจริงๆคงต้องถามซะหน่อยว่าแบบ เราเกิดมาแล้วคือที่บ้านคือพี่อั๋นเคยเจอทุกคน ก็คือผิวดีมากอยู่แล้วพี่อั๋นเคยได้ยินเหมือนกันว่าคนที่ขาวมาก
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงมากเหมือนกันคืออย่างเช่นฝ้ากระแดด
ใช่ ใช่หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าคนขาวเนี่ยไม่ต้องบำรุงอะไรมากก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องบำรุงมากกว่าคนอื่นอีก
เราเองมีปัญหาไหมโดยเฉพาะอย่างตอนนั้นโอ้โหไป ด้วยความรักฝ่าฟันไปเป็นแม่ค้าแม่ขาย <laughs> ลุยตลาดเข้าสำเพ็งแบกหาม
แต่ก่อนก็คือจะมีปัญหาผิวหน้าเลยหลักๆของการก็คือจะเป็นรอยดำ เป็นจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอเจอแสงไฟเยอะอย่างเงี้ยค่ะถ่ายละครถ่ายรายการอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลในเรื่องของฝ้ากระมากก็เลยพยายามที่จะหาตัวช่วยอะไรที่มันจะมาช่วยในเรื่องของแบบ
อืม
ลดรอยดำได้ด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระไว้ก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนแกรนได้มาเจอ2ตัวนี้ค่ะ
อืม
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของยูซรินค่ะ
มันคืออะไรแล้วมันืทำหน้าที่อะไรยังไงล่ะ
อ ม
คืออย่างตัวซ้ายเนี่ยนะคะคือจะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะ
ครับ
ค่ะ
คะส่วนขวาเนี่ยจะเป็นกันแดดบำรุงผิว
กันแดดด้วยบำรุงผิวด้วย
ใช่ตัวแรกนะคะ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยลูกรักอันดับหนึ่งวันนี้ก็ทามาคืออันเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของรอยดำจุดด่างดำ ได้ดีและที่สำคัญที่การชอบตัวนี้มากเพราะว่าผิวแพ้ง่ายมากใช้อะไรก็แพ้แต่ตัวเนี้ยคือการใช้แล้วมันไม่ระคายเคืองใช้แล้วสบายหน้า
ต้องใช้บ่อยแค่ไหนฮะคือวันละเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งใช่ค่ะขาดไม่ได้ค่ะขาดไม่ได้จริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นฝาส้มด้านหน้าอันนี้เป็นกันแดดนะคะ
กับก่อนนอน
Eucerin Sun Spotless Brightening Serum ตัวนี้มี SPF 50 บวกตัวเนี้ย ถ้าวันไหนไม่ได้ทาแล้ว panic ขึ้น
<laughs> รู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
panic ขึ้นคือไม่ใช่รู้สึกไม่สบายใจว่าแบบ คือมันไม่มีอะไรที่จะมาแบบปกป้องผิวเราอะค่ะเพราะว่า UV มันมีอยู่รอบตัวจริงๆ
เนี่ยนั่งอยู่อย่างนี้ก็มาหาสาร UV แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะจะ
ใช่ค่ะ
ข้างในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันมีมลภาวะต้องทาทุกวันอยู่บ้านก็ทา
กันแดดเนี่ย จำเป็นที่สุดเลยนะ
จริงๆ
โดยเฉพาะอยู่ในประเทศชาตินี้ด้วยนะ
เพราะประเทศเราเป็น ประเทศร้อนประเทศ
ไม่ทา
ใช
แดด
ไม่ได้
่ การชอบมากเพราะว่ามันนอกจากกันแดดกัน UV ต่างๆแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องรอยดำด้วย
อืม
ใช้2ตัวเนี้ยคู่กันมาได้สักพักนะคะต้องบอกว่า ประทับใจ
อืม
เพราะว่ารอยดำเนี่ยมันแลดูจางลงจริงๆ
ค่ะ
คือการอาจจะแบบจะสังเกตหน้าตัวเองบ่อยอะค่ะแล้วก็จะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยมันดูจางลงจริงๆนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้ามันก็แลดูกระจ่างใสขึ้นและนอกจากนี้ก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระด้วยช่วยให้ฝ้ากระเนี่ยแลดูจางลง
อืม
ลดเลือนริ้วรอยต่างๆก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช้ไปเรื่อยแล้วมันประทับใจค่ะถามว่าทำไมการถึงเลือกตัวนี้ไว้ใจตัวนี้เพราะว่า คือแกน่ะศึกษาข้อมูลนะก่อนที่จะใช้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ว่า2ตัวนี้มีไทอามิดอลนะคะตัวนี้เนี่ยคือเขาจะช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำฝ้ากระก็จะช่วยในการลดเลือนได้อะไรอย่างเงี้ยประทับใจจริงๆลูกรักค่ะ
อืม
ครับผมนะซึ่งจริงๆผมอยากจะบอกว่าพอเห็นว่าเป็นยูเซรินก็มั่นใจได้แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช
เอาจริงๆไม่ต้อ่งคิดอะไรมากแค่เห็นยูเซรินก็
เรื่อง
ใช่
สบายใจ
ของการ
คือใช้ยูซรินอยู่แล้วเราก็เลยแบบยิ่งมั่นใจที่จะใช้ยูซริน
อืม
ขอดูตัว texture ของเนื้อ
ได้เลย
อื
บางเบามากบางเบามากๆการเป็นคนที่ใช้อะไรแบบเหนียวเหนอะหนะแบบทนไม่ได้เลยแต่ลองเกลี่ยให้ดูนี่ค่ะ
ม อ่า
แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นไปพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะเกลี่ยง่ายซึมไวมากแต่งหน้าต่อได้เลยค่ะใช่
อืม
แปลว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะ
ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเลยเราไม่เป็นคราบใดๆเนี่ยค่ะซึมแล้วอย่างตัวกันแดดก็เหมือนกันจะเป็นเนื้อคล้ายๆกันเลยจะเป็นเนื้อแบบบางเบาเลยซึมง่ายเกลี่ยไวมากๆทาแล้วหน้ามันไม่วอกไม่ลอย
อืม ค่ะ อืม
ทาแล้วมันดูเป็นผิวอะใช่ไหม
ใช่ทาแล้วดูเป็นผิวเราเลย
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
มาที่ตัวแรกก่อนนะคะ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะคะตัวนี้เนี่ย 30 ml นะคะราคา 2,100 บาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะลด 10% นะคะก็จะเหลือ 1,890 บาทค่ะกันแดดนะคะ Eucerin Sun Spotless Brightening Serum นะคะตัวนี้เนี่ย 50 ml ราคาปกติอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะลด 10% ก็จะเหลือ 1,260 บาทเท่านั้นต้องบอกนะว่าราคานี้ค่ะ มันคุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆ
พูดง่ายๆเรื่องของหน้าอย่างงกเลือกของดีจริงๆเลือกของดีไว้ก่อนนะฮะอายุสลินสบายใจมั่นใจได้อยู่แล้วหาซื้อได้ที่ไหน
จริง จริงๆค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะสะดวกมากๆจะเป็นที่วัตสันหรือบูสนะคะซึ่งต้องบอกว่าวัตสันกับบูสเนี่ยเขาคือจะมีโปรโมชั่นเยอะมากจะมีของแถมมีโปรกล่องจับคู่ราคาพิเศษแล้วก็อื่นอีกมากมายนะคะสามารถติดตามโปรโมชั่นของ Eucerin ได้นะคะที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook ของ Eucerin
โปรโมชั่นถึง 31 ธันวาคม 2565 นี้
หรือว่าจะไปที่ร้านวัตสันบูสก็ได้ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีที่ Eve and Boy
อืม
นะคะมีที่ร้านขายยาทั่วไปมีที่ร้านเจเล้งด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอ่
ใช ค่ะ
<laughs> เจเล้งด้วย
มีทุกที่เพราะฉะนั้นใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะหรือว่าถ้า
ได้
ค่ะ
ใครอยากที่จะแบบเป็นซื้อเป็นออนไลน์นะคะก็สามารถเข้าไปที่เว็บของ Eucerin ได้นะคะ eucerin.co.th นะคะหรือว่า add line official ของ Eucerin ก็ได้นะคะ @eucerinthailand ค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
อืม
ตอนนี้มาถึงเรื่องของความรักของ chapter ปัจจุบัน
เอ้ย
นั่นก็คือเด่นคุณ chapter
<laughs>
<laughs>
ซึ่งจริงๆ
จ้ะ
ผ่านความรักเจ็บปวดมาเยอะ มาถึงความรักครั้งล่าสุด เริ่มต้นอะไรยังไงคะแต่เห็นบอกว่าตอนแรกเลยก็ดูเหมือนกับว่าไม่อะไม่ฉันไม่เป็นแฟนคนนี้แน่ๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือการไปเจอเขาที่รายการนึงเห็นเขาแล้วเขาพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ทำไมอะคะ
ฮะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยสมัย4 ปีที่แล้วนะพี่อั๋นณตอนนั้นเราเห็นแล้วก็เด็กคนนี้คือจังหวะนรกมาก <laughs> จังหวะนรกมากเล่นมุกอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วก็แบบ พูดอยากจะพูดอะไรก็พูดอะไรของมันวะเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้แบบว่าไม่ชอบถูกไหม
ไม่ถึงกับไม่ชอบอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือรู้สึกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เขาอายุห่างกับกันเยอะไหมคะ
่ ประมาณ4 ปีค่ะ4 ปี
คือยังนึกไม่ออกว่ายังไงนะเพราะอะไรของเธอคือเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้จังหวะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หลายๆคนจะแบบพูดว่าอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ทุกวันนี้เขาก็ดีขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
อันนี้ถือว่าเป็นความประทับใจแรกเริ่ม
อันนั้นเป็นใช่ความประทับใจแรกเริ่มเลยค่ะ
เรารู้จักเขามาก่อนนะไหมว่าคนนี้คือเด่นคุณหน้าตาเป็นแบบนี้หรืออะไร
อ๋อ รู้ค่ะรู้เพราะว่าเหมือนเรียนที่มหาลัยเดียวกัน
รู้อยู่แล้วใช่ไหม อ๋อ
ใช่ก็เลยรู้ว่าอ๋อคนนี้คือเด่นคุณอยู่ช่อง3นะแล้วก็วันหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ก็ได้ไปเจอกันจนจบรายการเขาก็ให้น้องตั้มเดอะสตาร์9โทรมาหา
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยขอไลน์อะไรนะคะ
ตั้มวราวุธเนี่ยเหรอ ตั้มวราวุธเหรอ
ใช่นางตั้มวราวุธนั่นแหละพี่อั๋น
<laughs> ใช้คำว่านาง
ตายแล้วนี่
คือนาง
ตั้ม
คือสื่อรักเหรอคะ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
นี่คือสื่อรัก
นางเป็นเพื่อนกันที่
แม่สื่อ
ค่ะ
มหาลัย
อ่าฮะ
อ๋อ
ตั้มก็ติดต่อมาก็โทรเช้าโทรเย็นแบบเนี้ยอย่างงู้นอย่างนี้ช่วยเพื่อนเต็มที่มากอีตั้มใช่ค่ะแล้วก็คือแบบ จนกันก็โอเคจ้าได้ก็เลยแบบได้ลองคุยกับเขา
สรุปก็คือเขาเปิดตัวอย่างชัดเจนเลยว่าชอบอ่ะ
ใช่
ก็บอกกันตรง
ไม่แน่ใจนะว่าวันรุ่งขึ้นหรือวันเดียวกันเลยหลังจากอัดรายการเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตั้มก็ดูถวายตัวมากคือแบบว่าเธอนั่นนี่รีวิวสินค้าต่างๆนานา
ใช่ใช่ช่วยเต็มที่มากเขามีการแบบนัดเจอกันกินข้าวอะไรอย่างงี้เป็นจริงเป็นจังเลยว่าจะแบบจะทำยังไงดีจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วอะไรทำให้แกรนยอมที่จะแบบ คุยกับคนนี้คบกับคนนี้
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับ จะชวนกันมาฉลองเทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับ ถ้าหากว่าใครกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษกันอยู่ หรือแม้แต่ของขวัญแก้ชงครับ ต้องไปที่นี่เลย ห้างเพชรทองออโรราครับ เขาพร้อมนะครับ ขนขบวนสินค้าแก้ชงเสริมดวง ที่จะเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีปังปังสำหรับคุณครับ ทั้ง 12 นักษัตรครับกับสินค้า ทั้งทองรูปพรรณทองคำแท้ เครื่องรางของขลัง เครื่องประดับเพชรครับ เริ่มต้นที่ราคาเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นนะครับ และพิเศษพร้อมรับฟรีคูปองอั่งเปาเป็นส่วนลดค่ากำเนิดสูงสุด 90%กับแคมเปญฉลองยอดขาย 10 ล้านชิ้นครับ จับได้เท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้นครับ ตั้งแต่ 22 มกราคมนะครับ จนถึง 2 กุมภาพันธ์ 2565 เลยครับ สามารถติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ คลิกเข้าไปที่ www.aurora.co.th นะครับ รวมถึงทาง Facebook Aurora Gold and Jewelry ครับ หรือที่ Aurora ทุกสาขาทั่วประเทศ พักแป๊บเดียว เดี๋ยวคุยกันต่อกับน้องแกรนช่วงหน้าใน Club Friday Show ครับ
มันมีปัญหาระหว่างกันถึงขั้นท้าเลิก
ถ้ามันจำเป็นจริงๆระหว่าง วันรุ่งขึ้นทำงานแล้วกลางคืนเนี่ยไปเจอเขากับไปนวดแกเลือกไปนวดแล้วจนมีอยู่วันหนึ่งมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะแกนก็เลยเป็นคนพูดออกไปว่าชีวิตนี้ฉันเลิกนวดไม่ได้ถ้าเธออยากจะเลิกกันเพราะเรื่องนี้ ก็ได้
Club Friday Show.